ชนแก้วหน่อย โอ้โห เฮ้ย
จบ
จบ ระเบียงวิวคอฟฟี่
เพื่อนบอกว่าหนูตูดแหลมหนูตูดแหลม ขอนั่งขอนั่งก่อนลองก่อนเลย
อ่ะ หนึ่งสองสาม โอเคตอนนี้ก็มาถึงที่พักของแม่กำปองแล้วเออสถานที่จอดรถก็ค่อนข้างจะคับแคบนิดนึงแต่ก็พอจอดได้อยู่ อ่ะปะห้องพัก เลขที่ห้าไม่รู้อยู่ชั้นไหนเดินขึ้นบันไดก่อนค่อนข้าง ชันพอสมควร ทำจากไม้แม่ระวังนะ เบอร์ห้านี่ห้องเบอร์ห้า มี ไวไฟ ไว้ด้วยเอานายเข้าไว้เลย บ้านภูดอย อ่าฮะบ้านพักคืนนี้ของเราบ้านภูดอยนะครับผม ไหนดูตู้เย็นข้างหน้าห้องมีอะไรบ้าง โอ้ไม่มีอะไร อ่าฮะ อ่าเอามาแล้วว้าวไหม โอเค เดี๋ยวขอดูห้องน้ำหน่อย รีวิวห้องน้ำหน่อย โอเคมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยแจ๋วมาก โอ้โอเคเดี๋ยวขอเทสน้ำก่อนแรงไหมน้ำแรงอยู่น้ำอุ่นนี่น้ำอุ่นเดี๋ยวไปดูอีกห้องนึง
Let's go.
ดูห้องนี้นี่ อ่าอันนี้ห้องเบอร์สาม นี่ห้องเบอร์สาม อันนี้ห้องเบอร์สี่ ไปดูห้องน้ำหน่อย เอาห้องน้ำเหมือนกัน โอเค โอเค เยี่ยมเลย เดี๋ยวจะมีรถพาไป <coughs> ตลาดนัดกันกลางคืน
Let's go.
ที่แม่กำปอง <coughs> โอเคตอนนี้ ก็มาถึงตลาดนัดกลางคืนแม่กำปอง ปิดร้านแล้วนี่ จะเหลืออะไรบ้างก็ไม่รู้ แต่ว่ามันทุ่มแล้วนี่ อ่ะพี่นายเดินมาหน่อยโอ้โหแชทอีกแล้วกำปองอือหือหนาวจังเลย
มาเดินเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยนี่ร้านอะไรวะ เท่ดิ
ว้าว
หนึ่งสอง เย้
ไปต่อไปต่อ ขนมหวานไอติมกะทิสดมะพร้าวอ่อน อันนี้อะไรแม่
เอาไหมอ่ะ
อ๋อบ้าบินมะพร้าวสด
おいしい。
โอเค ไหน อ่ะอร่อยไหนพ่อกิน
ありがとう。
อืม อัญชันข้าวซอยไก่ เฮ้ยข้าว
แม่ปลาเผา
ข้าวซอยไก่ก็น่ากินนะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวพี่เอาข้าวซอยไก่ข้าวซอยไก่ใช่ป่ะนุชจะเอาเส้น
อร่อยปะ
ก๋วยเตี๋ยวมันมีก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
อ่าฮะ ข้าวซอยไก่นี่หน้าตาแบบนี้เลย โอเคมาถึงแม่กำปองแล้วตอนนี้ก็เวลาทุ่มกว่า
ขวดวางไว้
ทุ่มห้าสิบเอ็ด
คุณครับ
โอเคเดี๋ยวกิน อะไรรองท้องก่อนจะไปนอน
อย่าเพิ่งกินน้ำนะแนนมันสองท้องนะ
ครับนี่ คุณภรรยาลินให้ผมเองครับผม
เด็ก เด็กเชียร์เด็กเชียร์
นี่ฮะลีโอ
ฟองฟอดเลยอ่ะ
เด็กดิ้งอ่ะ
อ่าฮะ
เด็กดิ้ง
แล้วก็วันนี้จะมาลองอาหารข้าวซอยน่องไก่ โอเคครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ฮะ ค่ำคืน
อะไร
โอเค ชนแก้วหน่อย โอ้โห เฮ้ย
จบ
จบ
จบ จบ
อ่าเป็นไงชิมชิม
ปลาโดด เปรี้ยวแล้วค่อยหวาน
ไง
โอเค อ่ะนายเป็นไงมั่งลูก
แต่อร่อย
มาแล้วข้าวซอยพ่อ
แต่อร่อยแต่อร่อย
นี่อึ๊บมานี่เลย นี่มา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 นี่ อืม โอเค
I'm so sorry.
คืนนี้ก็นอนนี่ครับ
นอนนี่แล้วพ่อดูเตียงดิ
เป็นไงลูก โอเค
เตียงมันได้มีเตียงอันนี้ที่เป็นเตียงเดี่ยวแล้วมันนอนไม่ได้
ไหนเตียงเดี่ยวนอนไม่ได้
เอ้าหนูกับพี่นายจะนอนกันยังไง
ก็นอนได้สองคน เดี๋ยวพ่อนอนทางนู้นก็ได้กับแม่ หนูนอนนี่สบายๆเลยก็ได้
โอ้โห
เดี๋ยวพ่อนอนกับแม่เอง
แม่เถียงตายเนี่ย
เนาะ อ่า แค่นี้ก่อนนะครับ
เย็น ทำไมเน่าอ่ะ
เก็บมา
ไปไปชิดในชิดในชิดใน
ของนักเกดนะนักเกดก็ใส่ แมวหนูเน่าแล้วเนี่ย ใช่เดี๋ยวเราไปเช่าใส่ไง
เออไปดิไปดิ
อือฮึ
อันนี้คือชื่อวัวใช่ไหมดอกกำปองเนี่ย
สมปอง น่าใช่อ่ะ
มันมีดอกกำปองเหรอ
อ่ะเนี่ย
ไม่รู้มันรูปปั้นวัวแล้วก็เขียนว่าดอกกำปอง
เหรอ
อ่ะเราดูเราดูบรรยากาศไว้เดี๋ยวเราจะมาเดิน
เขาไม่เปิดเราดูไป ไหน
ไม่ใช่ร้านนี้
ไม่ใช่ร้านนี้มันเป็นร้านรถเข็นนี่ข้าวจี่ข้าวจี่
และไข่ปลาไม่ปลา
อ่ามีเราไม่ใช่ข้าวจี่เหรอ
ไข่ปลา
เฮ้ยเขายังไม่เปิดเลย
อันนี้มัน เราเดินปะ
ใช่
เนี่ยร้านที่เรากิน
นี่หนูจำได้กาแฟโบราณ
ตรงที่เรากินเธอเขาปิดว่ะเขาเปิดแต่กลางคืนเนาะ
อร่อยไหมคะจำสูตรไม่ได้เลย
เมื่อคืนมองไม่เห็นบอกว่าอุ้ยมันอะไรหลอนๆนะมันเป็นบ้านไม้ๆอ่ะ
ใช่ อันนี้น่าอันนี้ต้นไม้ที่น่ากลัว
โอ้โหโคตรชันอ่ะ นี่ก็เป็นบ้านนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราก็สตาร์ทจากตรงนี้ ระเบียงวิวคาเฟ่ รีวิวไปเรื่อย โอเค อันนี้ก็ระเบียงวิว แม่กำปอง ป่ะ น้องนาย กินอะไรดีลูก ป่ะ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  คอฟฟี่ <laughs> โอเค ระเบียงวิวคอฟฟี่ หันหน้ามาทางนี้สิจ๊ะ ถ่ายวิดีโออยู่จ้ะ ระเบียงวิวคอฟฟี่แนน แนนแนน ถ่ายอยู่ <laughs> โอเคมาถึงวัด แม่กำปองเดี๋ยวเข้าไปไหว้พระกลางน้ำโบสถ์กลางน้ำเอ๊ะผมพูดถูกหรือเปล่า โอเคก็มาถึงแล้วครับนะนี่ครับ โบสถ์กลางน้ำ ที่แม่กำปองครับผม โอเคก็มากราบไหว้พระใน วัดแม่กำปองนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้ว แม่เข้าไปไหว้พระอีกปะ น้องแนนครับ โอเคทางเข้าตลาดชุมชนครับผม มาแล้ว ก็เดินลงไปข้างล่าง เพราะถ่ายเป็นวิดีโอ อือฮึ
อ้าว ของฝากเยอะแยะ
จะไม่
แนแนแนหันหน้ามานี่ลูกพ่อถ่ายรูป
ถ่ายอยู่
นายนายถ่ายรูป
อ่ะ หนึ่งสองสาม ไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไร อ๋อ ร้านคาเฟ่ เข้าไปดูหน่อยครับ ข้างในเป็นอะไร อืม เป็นคาเฟ่ ก็จะประมาณนี้ข้างใน โอเค ข้าง ข้าง เขาจะเป็นร้านกาแฟริม ริมน้ำอ่ะ ประมาณนั้น แต่เราไม่ได้ไปนั่งนะครับผม ฝากของฝากของฝาก แวะ แวะหาของกินเล่นครับผม โอเค อะไรเอ่ย โอเค ทางลงเท็ดดูคอฟฟี่ เดี๋ยวจะไปสะพานแขวน ไปดูกัน อ่ะ <laughs> ลูกฟุตบอลหรือว่าไม้ท่อนซุง มาถึงแล้ว
อุ้ยนึกว่าแมวปลอม
อ้าว กำลังหลับเพลินๆเลย
นานี้
<laughs>
กำลังชี้นี่นี่เอ้ามันเป็นเพื่อนตกใจ นึกว่าแมวปลอม
เออ
โอ้ยเหมือน อ้วนจิ้มลิ้มเลย นี่ไงอาหาร
ไหน อาหารแมวเหรอ ไม่ใช่
หลับหลับ เออสั่งหนึ่งอย่างแล้วหนูจะได้ขึ้นสะพาน
เฮ้ยเดี๋ยวดูพ่อดู
สั่งไปกินด้วยกันก็ได้ลูก
โอ้โห
วันนั้นลาวาครัวซอง
ลาวาโคซอง ช็อกโกแลตละมั้ง เอา เอา วิวดี ดูน้ำตก โอ้โห โอเค โอเค เดี๋ยวสั่งอาหารแล้วก็เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปบนสะพานข้างบนนู้น จะเป็นสะพานแขวนเชือก เป็นน้ำตก สวยงาม ไปไป เดินไป ไปเดี๋ยวไปขึ้นสะพานกันดีกว่า ไหนๆก็มาแล้ว ต้องลองสักหน่อย ไป โอ้โห สูงเหมือนกันนะเนี่ย เออ ไปได้เลย ไปไป โอ้ สูงเอาเรื่อง
อุ่นเดินตามหลัง หนูหนู อ้าวครอบครัวนี้ไป เดี๋ยวเราปิดท้ายในแก้วป้ามาแก้วป้ามา โอเค เอาแนนให้พี่อุ่นถ่ายรูปก่อนไหม
ไป
อ่ะครอบครัวนี้จะถ่ายไหมพี่ตีหนูถ่ายให้ ไป
ถ่ายถ่ายถ่ายเอาถ่าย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 
Thank you.
ไปเลย ไปเลย โอเค ไปลูก เซฮายหน่อย
Good job.
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไป แหมไปอะไรสลิงนู้นมาแล้วไงเรา
อยู่ที่อยู่ที่ไหน
อืม
ให้รู้สึกเรามันโยกเยก
Zipline ยังเล่นได้
ไหม สีขาว สีออก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ